สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเลขเด่นโอสายลุยนะครับผม งวดที่แล้วก็กราบประทานขออภัยนะครับ ไม่เข้านะครับ มีเข้ามีหลุดกันบ้างนะครับผม งวดนี้ก็มาตามต่อกันเลยนะครับ ในเลขเด่นโอสายลุย งวดวันที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ เลขเด่นงวดนี้นะครับ ให้ตัวเดิมเลยนะครับผม คือเลข 5 นะครับ เลขเด่นคือเลข 5 นะครับ ตัวเดียว 3 ตัวชุดเดียวเลยนะครับ 752 752 นะครับ 2 ตัว 4 ชุดเหมือนเดิม 59 90 52 72 นะครับ งวดนี้ผมชอบอยู่ 2 ตัว ชอบมากที่สุดคือ 52 งวดนี้ผมเน้นๆ เลยนะครับ คือ 52 นะครับ ตัวรองคือ 72 2 ตัวนี้ผมไม่ทิ้งนะครับ แต่สำหรับเพื่อนๆ ชอบตัวไหนก็ลองเลือกดูนะครับผม เป็นเพียงแนวทางนะครับ เลขเด่นโอสายลุยหาแนวทางมาให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับผม ไม่แนะนำให้เล่นการพนันนะครับผม ลองได้เลขไปก็ลองเสี่ยงลอตเตอรี่สักใบสองใบนะครับ ตามงบนะครับผม มีน้อยซื้อน้อยนะครับ ช่วยรัฐบาลนะครับผม เราไม่รู้นะครับว่าเลขมันจะออกตัวไหน ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆ ได้รับชมนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการเข้ารับชมทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับในงวดนี้ก็ขอให้โชคดี เฮงๆ รวยๆ ร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ขอให้ปังๆ นะครับ งวดนี้ สาธุ สาธุ สาธุครับ